สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อี พี นี้นะครับขออนุญาตนำเสนอเกจิเบอร์หนึ่งของอำเภอท่าแซะนะครับ นั่นก็คือหลวงปู่เปียก วัดนาสร้างนะครับผม นี่และนี่ก็คือเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เปียกวัดนาสร้างนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญบล็อกเด้งนะครับผมนี่ ด้านหน้านะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเดิมๆนะครับผม นี่จะเห็นร่องรอยของกระไหลทองยังเห็นอยู่บางๆนะครับผม เป็นกระไหลชั้นเดียวนะครับ ไม่มีนิกเกิลนะครับผมของเดิมๆนะครับ นี่นี่เรามาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงปู่เปียกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ รอบๆศีรษะของหลวงปู่เปียกนี่ก็ บางท่านก็เรียกเป็นเส้นรัศมีนะครับ บางท่านก็เรียกเป็น เป็นแสงอาทิตย์นะครับผม นี่ส่วน คนโบราณก็จะเรียกว่าเหรียญแสงอาทิตย์นะครับ นี่ หน้าตาของหลวงปู่เปียกนะครับ ดูนะครับ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับผม นี่ดูนะครับ จีวรคมชัดมากเลยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่คมชัดลึกเลยนะครับ นี่ดูนะครับ เส้นรัศเส้นเส้นรัศมีข้างๆตรงขอบเนี่ยนะครับ ตัวเหรียญที่ติดชัดๆเนี่ยจะเห็นอยู่ปลายนะครับ นี่นะครับ มีข้างๆขอบนะครับ เกิดจากรอยกระแทกบล็อกนะครับ ทำความเครียดกับเนื้อทองแดงนะครับ ทำให้เกิดรอยรัศมีแบบนี้นะครับ นี่พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ นี่นะครับกระหนกข้างนะครับ มีความสวยงามแล้วก็คมชัดลึกนะครับ นี่ข้างในซอกของ ร่องรอยกระหนกนี่ไม่มีขากนะครับผม นี่กระหนกข้างสวยงามมากนะครับ ถือว่าเป็นการแกะที่ วิจิตรศิลป์มากนะครับ นี่ นี่นะครับสวยงามมากจริงๆนะครับ นี่ด้วยการแกะของช่างชั้นครูนะครับผม นี่สวยงามมากนะครับคราวนี้มาดูจุดสังเกตนะครับ นี่จุดที่หนึ่งนะครับจะมีเส้นแตกตรงบริเวณรัศมีนะครับ วิ่งไปชนขอบนะครับนี่ตรงนี้จะมีสองเส้นนะครับ นี่ แล้วก็เส้นนี้นะครับเส้นบนบ่าของหลวงพ่อนะครับ นี่จะมีเส้นหนึ่งใหญ่ๆชัดๆเลยนะครับ นี่แล้วก็เส้นใต้หัวเข่าเส้นนี้นะครับ นี่ ชัดชัดเจนนะครับผม นี่เหรียญนี้ถือว่า ไม่ได้สึกเลยนะครับเหรียญนี้เสียแต่ผิวนะครับผิวที่ว่าออกไปนะครับ นี่สวยมากนะครับเหรียญนี้ นี่ ดวงตานะครับคมชัดลึกนะครับดวงตาของหลวงพ่อเปียกนะครับ นี่ส่วนมากจมูกของหลวงปู่เปียกนี่จะโดนเกือบจะทุกเหรียญเลยนะครับ แทบจะทุกแทบจะทุกเหรียญนะครับ นี่ นี่ดูร่องมือนะครับชัดเจนนะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับผิวก็มีความเรียบตึงนะครับนี่จะเห็นเส้นรัศมีนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับ นี่ยันนะครับดูยันนะครับเป็นแท่งเลยนะครับ มีลักษณะคล้ายเส้นขนมจีนนะครับเอามาแปะเลยนะครับ มันเป็นแท่งใหญ่ๆนะครับนี่ดูพื้นเหรียญนะครับจะพบเป็นเส้นขนแมวทั่วไปเลยนะครับ ในส่วนของเหรียญที่ไม่ได้ใช้นะครับถ้าส่องดีๆนี่จะมี เส้นขนแมววิ่งเลยนะครับวิ่งอยู่นะเห็นไหมครับ เหรียญแท้ๆนะครับ นี่จะมีเส้นขนแมววิ่งอยู่ตลอดนะครับ มีเส้นขนแมววิ่งอยู่ทั่วไปนะครับนี่ ด้านบนนะครับนี่เส้นขนแมวชัดๆนะครับ นี่ นี่ก็มาดูกลุ่มเส้นตรงนี้นะครับ นี่ที่ว่าเรียกเป็นบล็อกเด้งก็เกิดจากกลุ่มเส้นตรงนี้นะครับ นี่ ก็ตัวออ่างนะครับมีเส้นแตกโค้งไปจน ตัว ยันนะครับผม นี่ นี่นะครับ แล้วก็รอยหยักนะครับรอยหยักด้านซ้ายมือเรานะครับ สังเกตรอยหยักตรงนี้นะครับ จะมีทั้งสองฝั่งนะครับนี่ ให้เป็นจุดสังเกตที่ดีจุดหนึ่งนะครับ นี่คราวนี้มาดูหูปิ้นนะครับนี่หูปิ้นเป็นปิ้นเยอะมากนะครับเหรียญนี้ หูปิ้นเยอะแล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ คราวนี้มาดูขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างก็เป็นขอบข้างปั๊มนะครับ ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นรอยปั๊มนะครับ แล้วก็มีรอยขีดขาดครับผม นี่ พุทธคุณนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่เหนียวสุดๆของอำเภอท่าแซะนะครับ มีประสบการณ์เรื่องคงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็มหาอุดหยุดลูกปืนนะครับ เมตตาก็มีนะครับ หลวงปู่เปียกท่านเป็นพระ ที่ว่ามรณภาพในท่ายืนนะครับผม หลังมรณภาพแล้วร่างกายท่านก็แข็งเป็นหินนะครับแล้วก็แถมมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ นี่ ร่างของท่านก็ยังอยู่ที่วัดนาสร้างนะครับ มีมีมนอยู่ในมณฑป แล้วก็ ให้ทุกท่านได้ไปบูชา กันได้ที่วัดนาสร้างนะครับ หลวงปู่เปียกท่านก็มีวิชาเรื่องศิลปะปูนปั้นด้วยนะครับ ศิลปะปูนปั้นยุคโบราณนี่จะเป็นฝีมือของหลวงปู่เปียก เกือบทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรเป็นอย่างดีนะครับผม นี่ เป็นเบอร์หนึ่งของท่าแซะตลอดกาลนะครับ หลวงเปียกวัดนาสร้างนะครับผม เหรียญที่ทันหลวงปู่เปียกนี่น่าใช้ทุกเหรียญนะครับ ยังมีเหรียญที่ราคายังไม่แพงก็ยังมีนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นแรกนี่ราคาเล่นหานี่ถ้าสวยๆก็เป็น หลักแสนแล้วนะครับผมถ้าสวยๆนะครับ สภาพแบบนี้ก็ อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆแล้วนะครับ นี่ ถ้าใครชอบเหรียญนี้ก็ติดต่อ ไปหาพี่เกียรติชุมพรได้นะครับ เหรียญนี้ได้รับความเป็นได้รับความอนุเคราะห์จากพี่เกียรติชุมพรนะครับ ให้นำมาทำรีวิวกันดูนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพร มาแนะนำกันอีกนะครับผมรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ นี่ และโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม ขอบคุณครับ